ออกแล้ว <laughs> น้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้วได้ยินชัดไหมได้ยินชัดไหมได้ยินชัดไหมเปลี่ยน <laughs> อยากรู้ไหมว่าเสียงอะไรดังตรงไหนแล้วต้องแก้ไขอะไรบ้าง สวัสดีวัยรุ่น ภูทร <laughs> มาอีกแล้วสำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส บังลมคาบู มาดูกันว่า เสียงอะไรมันดัง อ่า เจ้าของบอกว่าน่าจะเป็นฝั่งคลัตช์ฉะนั้น เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดูมาเช็คกันดูว่าเป็นที่อะไรเนาะ อ่า ฟังเสียงก่อนไหม เนี่ย ได้ยินชัดไหมได้ยินชัดไหมได้ยินชัดไหมเปลี่ยน <laughs> แต่พอกอคันเร่งหายแต่พอเดินเดินเบาอ่ะกอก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  อยากรู้ไหมว่าเสียงอะไรดังตรงไหนแล้วต้องแก้ไข อะไรบ้างเรามาเช็คกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเรารื้อ แป๊บหนึ่ง <laughs> หลังจาก รื้อพักทงพักเท้าถ่ายมันเครื่องออกเดี๋ยวเรามาผ่าพร้อมๆกันนะแล้วมาดูกันว่าเออมันเป็น เพราะอะไรนะครับที่มันดังกอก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  <laughs> น้ำมันเครื่องตกค้างนะครับมาดูใกล้ๆกัน <laughs> ว่ามันเป็นที่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวคราบแบบนี้เดี๋ยวเราจะจะไปจัดการ เดี๋ยวถอดมาดูดีกว่า เราจะใช้ ไอ้แจแหวนข้างเบอร์สิบสองก็ได้นะปากแบนก็ได้แล้วแต่ใครถนัด อ่า สูตรใครก็สูตรใคร <laughs> เทคนิคการถอดพวกนี้ก็มีหลายวิธีแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนหรือว่าใคร ใช้แบบไหนไม่ผิดไม่ถูกนะครับเอาที่ง่ายเรา เอาที่สะดวกอ่า ปั๊มปั๊มปั๊ม รู้ว่ามันมันเหมือนไม่มีน้ำมันนะในนี้ไม่มีน้ำมันเลี้ยงนะ เพราะอะไรไม่ทราบเดี๋ยวต้องดูกัน นี่ปกติในนี้มันต้องมีน้ำมันมีไอ้นู้นนะแต่ว่าทำไมคันนี้มันไม่มี เออสงสัยเหมือนกัน นี่แหวนมัน ต้องเปลี่ยนแหวนใหม่แล้วแบบนี้ อ่า คลัตช์หลังเดี๋ยวเช็คก่อนแน่นปึ๊กนะครับคลัตช์หลังแน่นปึ๊กเลย ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจัดการล้าง ไหนก็ผ่ามาแล้วล้างหน่อยนะแต่ว่าเนี่ย สิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับอืมทำไมทำไมนะครับ ทำไมมันแห้งแบบนี้ นะ แห้งไม่มีน้ำมันมาเลี้ยงเลย เออสงสัยนะ อ่าอย่างแรกที่ให้สังเกตนะครับในเนี้ยตรงนี้ อ่ะขยับมาใกล้ๆหน่อย ปกติมันต้องมีน้ำมันนะครับต้องมีน้ำมันเลี้ยงเนี่ยดูในคลัตช์เนี่ย เพราะว่า เวลาน้ำมันฉีดมาทางข้อเหวี่ยงตรงนี้ใช่ไหมออกรูนี้ รูนี้ปุ๊บเข้ามาในคลัตช์แต่ในนี้แห้งนะครับในนี้แห้งปกติมันต้องมีขี้คลัตช์มีอะไรพวกเนี้ย มีอยู่เต็ม มันต้องมีในนี้มีอยู่เต็มนะครับแล้วก็ตรงนี้ขึ้นสนิมเลยแสดงว่าน้ำมันไม่เข้าเลย ทีนี้มันเป็นที่อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราต้อง เช็คดู เราลองลองลองเป่ารูนี้กันดูนะครับว่ามัน น้ำมันมันออกมาไหม ดูเห็นไหมเดี๋ยวจะเข้าหน้านะ นะ มันไม่มานี่นะ เนี่ย รูนี้ไม่รู้ว่ามันจะตันไหมจริงๆน้ำมันมันต้องเข้านี้แล้วมาเลี้ยงนี้นะ ทีนี้ น่าจะทำให้ตัวคลัตช์นี้พังหรือไม่นะครับที่มันดังกรอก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  เดี๋ยวต้องถอดดูลูกยางคลัตช์ด้วย นะเพราะมันแห้งเกินไป โอเค นี่ไม่มีขี้มีอะไรเลยนะ แห้งเลยในนี้ สงสัยเหมือนกัน อย่างแรกที่เห็นนะครับยางคลัตช์แตก เห็นไหมยางคลัตช์แตกนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ยางคลัตช์กันดูดีกว่าว่ามันจะดีขึ้นไหม แล้วก็สองต้องเช็คเสาด้วยนะ เสาเนี้ยเสาคลัตช์อะว่ามันหลวมอะไรไหมอ่า เกิดมันโยกหลวมเยอะๆมันก็ดังเหมือนกันนะอืม แต่นี่ที่เห็นยางคลัตช์แตก หนึ่งตัว อืมสองตัวสรุปว่าเดี๋ยวเรา เปลี่ยน เรียกว่า ยาง คลัตช์ก้อนสามตัวนะครับ มีปัญหา ลองเปลี่ยนดูก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะเงียบลงไหม ก่อนจะประกอบกับก่อนจะเปลี่ยนลูกยางสามก้อนนะ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดกันก่อนอ่ามาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างข้างในเนี่ยน้ำมันเครื่องข้างในฝากับ ชามคลัตช์ตัวนี้นะครับ <laughs> ฉีดทิ้งไว้ก่อนนะครับฉีดทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะล้างน้ำดูสักรอบก่อนนะครับ อ่า เห็นไหม จากเมื่อกี้ดำๆนะอันนี้ก็เหมือนกัน อีกรอบอีกรอบนะเพราะว่า บางทีมันนานแล้ว โอ้ย <laughs> เหลือข้างในใน หนึ่งถึงสองนาทีหรือว่าไม่ก็ดูให้มัน เริ่มสลายไอ้คราบนั้นอ่ะแล้วเราค่อยถูๆเข้าไป เนี่ยพอเห็นไหมพอเริ่มสลายเนี่ยเราก็เอาแปรงปัดๆเข้าไป รอบสองอ่า ไม่จำเป็นนะครับว่าหนึ่งถึงสองนาทีหรือว่าสามนาทีห้านาทีเราก็ดูตามความเหมาะสมให้มันสลายเข้าไปเห็นไหม มาดูกัน อ่าเห็นไหมโอเคไหมครับ ได้อยู่นะประมาณนี้ นะ กับตอนแรกนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรเลย สีสดใสนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ น้ำยาล้างเครื่อง บี เอ็น เค Engine Cleaner <laughs> ทักแชทมาได้นะครับทักแชทมาได้หรือ ในช่อง ต่อต่อก็ที่ตะกร้านะครับ ปัดอะไรนะ ปัดซ้ายแล้วก็ดูที่หน้าช่องเลยนะครับมีอยู่ สำหรับน้ำยาล้างเครื่องล้างห้องเครื่องล้างคราบน้ำมันล้างข้าวเมา ล้าง จาระบี <laughs> จัดไปเดี๋ยวไปประกอบกันต่อทีนี้ปัญหาที่มันไม่เลี้ยงข้อเหวี่ยง ครับเราต้องเป่าดูก่อนมันมันไม่มานะ เนี่ยมันตันหรือว่ายังไง ทีนี้เราก็ทำการเอาลูกปืนนะครับลูกปืนลูกปืนประคองแขนออกแล้วหาลวดเขี่ยแยงเข้าไป ไม่รู้มีเศษอะไรอุดตันอยู่ฉะนั้นสี่จังหวะถ้าน้ำมันไม่เลี้ยงเข้าแขนก้านเดิมนะพูดถึงก้านเดิมแล้วไม่ไปเลี้ยงลูกปืน ก้านข้างล่าง โอกาสหลังจากนี้ก้านอาจจะพังได้อันนี้เราแก้ไขซะก่อนก่อนจะประกอบกับเนาะอ่าเดี๋ยวจะเป่าให้ดูจากเมื่อกี้ไม่ออกเลย เราก็เป่าให้ดูนะ เห็นไหม ออกแล้ว <laughs> น้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว ทีนี้เดี๋ยวก็ล้างประกอบกับ แล้วก็จะ มาเปลี่ยน ลูกยางคลัตช์สามก้อนกัน <laughs> เรียกไม่ค่อยถูกนะ ส่วน ฝาคลัตช์เรียบร้อยแล้วน้ำมันไหลดีแล้ว ถ้าไม่แก้ไขตรงนี้ใส่ไป น้ำมันไม่เข้าข้อเดี๋ยวก้านก็พังนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลายๆคนก็หลายวิธีอาจจะใส่ไม่เหมือนกันแล้วแต่วิธีใครวิธีมัน <laughs> ไม่ผิดไม่ถูกนะครับผมก็จะใส่ยางไปก่อนเนาะ บางคนก็จะใส่พร้อมกันเลยก็มี ก็ไม่ได้ผิดนะครับ ใส่ยางเสร็จสามก้อนเสร็จก็จะใส่ คลัตช์เข้าไป แบบนี้ บางคนก็บอกว่ามันใส่สปริงยาก ไอเราก็ถนัดแบบนี้อยู่ด้วยสิ <laughs> ผมว่ามันไม่ยากนะถ้าเรา หาเหลี่ยมหามุมไม่ดีเนี่ยใส่แบบนี้ปุ๊บอะ เห็นเสานี้ไหม ก็จับมาแบบนี้ จับแล้วก็โยกอ่าเห็นนะไม่ยากนะ เคาะ อ่าเห็นไหมเข้าแล้ว เกี่ยวสปริงแบบนี้นะครับแล้วก็ <coughs> ใช้ทุ่นแรงด้วยใช้เสาเนี้ย ก็โยกมา อ่าเห็นไหม เข้า ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็ใส่ตัวนี้ก่อนเห็นไหมมีบาร์อยู่ ก็ตัวเหล็กนี้เห็นไหมมันเด้งอยู่นะครับเอาที่เอาคว่ำลงเข้าไป ก็อันนี้มันจะมี ล็อกกิฟอยู่ ล็อกเราก็ใส่จากในออกนอกนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อย นี่เราก็ทำการใส่กลับไป อ่า ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับมีลูกยางคลัตช์สามก้อนสามตัว แหวนนี้มันบุบบี้บุบบิบหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วย แล้วก็ ปะกินสามเหลี่ยมปะกินฝาคลัตช์น้ำมันเครื่อง ประมาณนี้ ครับ ค่าแรงผ่าก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ มันจะตรงอยู่ล็อกหนึ่ง แล้วก็ใส่ปะกินฝาคลัตช์แล้วก็ประกอบ ฝาคลัตช์ แล้วใส่ตรงใส่ท่อเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะ เงียบลงไหมโอเค รอแป๊บ <laughs> ก็เรียบร้อยนะครับ ประกอบฝั่งคลัตช์เติมน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อย ทีนี้มาดูว่าเสียงมันเบากว่าเดิมไหมอ่า อ่า เงียบไประดับหนึ่งแต่เคสนี้ผมว่า ทุกคนก็เห็นแล้วว่าน้ำมันที่มันไม่ไม่ไปเลี้ยง ข้อเหวี่ยง ไม่เข้าไปเลี้ยงก้านอ่ะผมว่าเนี่ยเสียงก้านเริ่มดังแล้วด้วย ไม่น่ารอดนะครับแต่ว่าอันนี้โจทย์คือเจ้าของก็ว่าให้ดูคลัตช์ก่อนแล้วก็ทำเสร็จแล้ว แต่ก็เงียบกว่าเดิมเยอะเนาะ ทีนี้ก็ควรระวังนะครับเวลาประกอบเครื่องอะไรก็ดูด้วย ว่าน้ำมันมันฉีดเข้าข้อไหมสำหรับข้อก้านเดิม นะจากเดิมพวกนี้คือมันต้องมีน้ำมันเลี้ยงมาจากฝั่งคลัตช์แต่ถ้าเป็นข้อสองจังหวะเป็นก้านสองจังหวะโอเคนั่นไม่ว่ากัน ก็มาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ